เฮ้ ใครเป็นสายทำกับข้าวบ้าง ยกมือขึ้น เรานี่แหละ ตัวแม่เรื่องคราบมัน บนจานนะ ไม่ใช่หน้า <laughs> แล้วรู้ไหมว่าเราเพิ่งเจอของดีที่ช่วยชีวิตหลังมื้ออาหารซันไลต์ขจัดคราบมัน คือแบบล้างหมูสามชั้นทอดยังไงให้จานไม่มันเยิ้ม ใช้ตัวนี้เลย แค่หยดเดียว ฟองนุ่ม ล้างง่าย ไม่ต้องเปลืองแรงขัด แล้วกลิ่นก็หอมสดชื่น ไม่ฉุน ไม่แสบมือ ล้างจานเสร็จเร็ว แถมมือไม่แห้ง คือดี เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องล้างจานทุกวัน หรือบ้านไหนมีเด็กเล็ก ประหยัดเวลา ประหยัดแรง แถมราคาก็น่ารัก ถ้าใครยังไม่เคยลอง ต้องลองแล้วแหละซันไลต์ขจัดคราบมัน ตัวช่วยหลังมื้ออาหารที่ควรมีติดบ้าน ล้างจานให้สะอาดแบบไม่ต้องเหนื่อย ลองเลย กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยจ้า